เนี่ยอันนี้เขาสิพามาเบิ่งการห่อฝรั่งแบบ ตามภาษีภาษาพี่น้อง <laughs> ก่อนจะห่อแล้วก็จะเคลียร์ตัวนี้มันออกก่อนครับ เคลียร์ออกก่อนเคลียร์ออกดีๆนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า เกิดมันมีเพลี้ยมีหยังที่ห่อไปนี่ มันก็บ่ได้ผลนะพี่น้อง นี่ครับเราสิเบิ่งตัวนี้มัน ที่จริงเพิ่นเอาแปรงมาถูเด้เอาแปรงมาถูตัวนี้ออก เดี๋ยวเอาใส่มือเลยเอาง่ายๆอย่างละ ใส่มือครับเอาง่ายๆเลย ตัวนี้มีลูกเดียวมันเป็นงัวหน่อยไม่กินบ่นี่เหลือลูกเดียว ห่อจะห่อเอาห่อนี่พ่อนี่เห็นบ่ จะห่อเอาห่อนี่ มือใหม่ครับพี่น้องมือใหม่เฮ็ด ค่อยๆเรียนรู้กันไป
แม่นแล้วบ่
ถุงเขาใส่ถุงหน่อยไปบ่หน่อยนี่ เพราะว่า
สิหน่วยใหญ่บ่
โอ้มันเข้าได้เด้ นี่ เข้าได้บ่เขามัดไปอีกรอบหนึงกันลงไตเอาลงไตแล้วไปมัดอีกรอบหนึงก็ได้แม่น พันลงไต โอเค สงสัยเขาใส่ถุงหน่อยไปบ่นี่
คุณสิ
มันก็ลูกบ่ทันใหญ่เลยครับนี่เห็นบ่ ลูกยังไม่โต เฮาสิเอาตัวลูกใหญ่ก่อนสำเนียงห่อเสือแล้วนี่ บ่ห่อบ่ได้เด้บ่ห่อบ่ได้กินแน่นอนเลย
ตัวนี้ดิ เฮ็ดจั่งใดนี่
เนี่ยตัดปลายออกคือผ้าเห็ดนะตัดปลายออกเลย ใบบ่ต้องออกตัดมันนี่เลยเอาโอ้ยแม่น เฮ็ดเรียบร้อยแล้วยังเคลียร์แล้วบ่นี่
ยาแล้ว
ห่อใบดิพี่เพียนี่ห่อเรียบร้อยเดี๋ยวซ้ำว่าห่อให้เพิ่น เลี้ยงไว้นี่เลยครับนี่ <laughs> เลี้ยงไว้พร้อมวันนี้เลย ขอบคุณครับเหรอเนี่ยนี่ เอาโค้งลงไต่บ่นี่ นี่เฮาสิเอาลงไต่แม่น มันจังสิแน่นนะเอามาทั้งเทิงสองอันมันก็บ่เนี่ยเห็นบ่มันจะแน่นเลยเอามาข้างบนแล้วลงไต่ครับมันสิแน่นเอาลองมือตัวอื่นบ่นี่ เรียนรู้ไปแน่ครับเรียนรู้ไปด้วย ถ้ามีแปรงหน้าแปรง มาขัดหมองหัวนี่ออก นี่ครับเราจะเคลียร์หัวออก เฮ็ดออกดีเพราะว่าอาจยันมีเพียมีหยังอยู่นี่ ปีแรกครับบ่ทันเคยเฮ็ดคือกัน ทดลองทดสอบ เรียนรู้ไปด้วยครับ นี่เขาสิหัดแล้วก็ลงใต้บัดนี้ ลงใต้ แม่นครับ นี่ครับแต่เห็นแบบนี้มันสิแน่นเด้นี่เห็นบ่ นี่หม้องนี้บ่จะบ่มีรูเลย ตัดขอบเบิดแล้วบ่ตัดขอบเบิดซุอันแล้วบ่ เอาหน้างานเลยเด้นี่ <laughs> เฮ็ดแบบตัดหน้างานเลยครับเอาง่ายๆ เอาไปเสียบยอดเดี๋ยวสิลองเบิ่ง เคี่ยวดีๆก่อนเด้อนี่เอามั่นใจแล้วบ่ ที่เขาเนี่ยบ่เห็นตัวน้อยๆเด้ <laughs> คือเอาหอดอันนี้แท้ <laughs> กินหอดลูกกูเลยแกะหอดลูกไหม
สิใหญ่บ่
มันก็ดำแล้วมันใหญ่ขึ้นมามันขยายขึ้นมามันดำเลยตัวนี้ เอาหอดไปเลยเอาไปเลย นี่ครับวิธีการห่อเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่เบิ่งมาแล้วเห็นประเทศเพิ่นว่าถ้าเฮ็ดแนวนี้นะแล้วก็เอาลงใต้ ใต้แล้วก็มัดครับถ้ามัดข้างบนสองเที่ยวนี่บ่แน่น เฮาการห่อเฮาสิบ่ได้ใส่กระดาษเด้พี่น้อง เอาง่ายๆครับเพราะว่าถ้าบ่ห่อตอนนี้ บ่ได้กินแน่นอนนี่ตัวนี้เด้น้อง
หน่อย
ห่อจังซี่ไหมห่อจังซี่เด้ห่อโลดบ่ห่อบ่ได้เด้จักหน่อยงัวมากิน
พอจั่งใดเกาะ
เดี๋ยวขึ้นใต้นี่ก็ได้ นี่มัดเลย มัดแล้วก็เกี่ยวลงใต้ทีนึง เกษตรมือใหม่ครับ ต่างคนต่างมือใหม่มาสอนกันบัดนี้เอา โค้งลงใต้ เกี่ยว โอเค ไปหัวนี้เขาก็ โอ้สิย่างบ่นอนนี่ย่านงัวน้อยมากินอยู่เลยบ่ได้ล้อมครับ บ่ได้ล้อมไว้พี่น้อง อันนี้มันอยู่นอกสวนนี่อยู่ในสวนนี่เขาไปกินได้เด้ งัวน้อยเก่งหลาย วันนี้มีลมอีกแล้ววันนี้
ตัดบ่
ปัญหาตอนนี้คือน้ำบ่ไหล น้ำบ่ไหลครับ เอาเขี่ยวออก เฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดให้มันง่ายในแบบฉบับเจ้าของมันสิ โอ้คือไปห่อไก่แท้ เอานี่ก็พอนี่ห่อเขานี่ห่อนี่นี่เกี่ยวนี่ก็พอนี่ เห็นบ่นี่นะเอาไอ้ห่อนี่พอ แม่นห่อแต่ปลายมัน ได้วิธีแล้วบัดนี้ ง่ายเลยครับ เมื่อกี้นี่มัดสองเหี่ยวมัดจังได๋ก็บ่แน่น ถ้าเราปล่อยไว้มันสิเหลือบ่ล่ะมันจะมาจัดการของเราบ่ ลูกน้อยๆนะครับเนี่ยครับเพิ่งซ้ำนิ้วโป้มือนี่มั้งประมาณ3เหรียญบาทคือเพิ่นว่าอย่าไปแกะออกคักเด้อเห็นบ่ นี่เวลาแกะคักอะไรมันจะผิวรอบข้างมันหมุน แม่นอยู่บ่ยามใหญ่ขึ้นมาขยายบ่สวยบาดนี้ไปแกะแบบแกะจนหมุนเบิดน่ะ
ลองเบิ่ง
เออเพิ่นสิลองครับปล่อยเพิ่นลองไปบาด เฮ็ดไปนำ เบิ่งกันไปนำพี่น้อง <laughs> มันสิออกมาแนวใด ตอนนี้เราก็อนุมานไปก่อน เอาอันนี้ออกที่ยอดมันนี่ไหม ยอดมันเนี่ยสิเอาออกเบิด นี่รอบแรกเราสิมัดจังซี่ละลงไปปึ๊บเขาเกี่ยวลงไตมันนี่ เกี่ยวลงข้างล่างมัดอีกรอบหนึ่ง จริงๆเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ครับง่ายๆ อันนี้ห่อบ่นี่บ่ห่อบ่เหลือเด้นี่ตัวนี้มาอีกจักหน่อย กัดยอดครับมาเบิ่งตัวนี้พี่น้องบ่ห่อ ห่อบ่ทันต้นนี้แฮงดกเด้ แบบดกแบบหลายนะครับ งัวน้อยมากินบักสีดาไหมเรียบร้อยเลย ไปเบิดเลยยอดบ่เหลือ <laughs> บ่เหลือพอลูกครับนี่เหลือซ้ำนี่ละไล่ท่าน ถ้าไล่บ่ทันก็เรียบร้อยครับบ่เหลือพอลูก งัวนี่ยังมากินบักสีดา เหลือบ่หลายเหลือน้อยหนึ่งพอได้กินครับ ปีแรก ตัวนี้บ่แม่นเฮาปลูกไว้พอปีแล้วบ่นี่ฮะ
ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งแล้วครับครบปีแล้ว แต่ว่ามันก็ ดูแลบ่เต็มที่คือว่าล่ะครับ ช่วงนี้ก็น้ำเดี๋ยวสิ เฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดได้ไหมเอาขวดน้ำมาใส่ไหม หน้าแล้งเฮ็ดแบบนี้บ่นะเดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ใบเหลืองหมดละน้ำบ่มี โอเคครับนี่คือการห่อฝรั่งแบบบ้านๆแต่ว่าก็คือสิได้กินอยู่ดอก <laughs> บ้านนาเกษตรครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับไปแล้วคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ